สวัสดีครับ ครับ ครับ อันนี้โรงเรียนครับทุกคนครับ โรงเรียนฮ้างครับ บรรยากาศเป็นครับ นี่ครับ อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ ครับ มองครับ หน้าโรงเรียนครับ ครับ อันนี้ผมอยู่ คอยอยู่โรงเรียนครับ โอ้ ที่นั่ง โอ้ นี่คือโอ้ เขานี่ครับ ครับ นี่ครับ แถวนี้โรงเรียนของ ผมเก่า นี่ไอ้ทางโฟม นี่ห้องโคนี่ครับ ห้องโค ครับ ครับ ห้องโค อันนี้หน้าหลังนี้โรงเรียนครับ โคจอดอะไรโรงเรียนครับ นี่ครับ ท่านครับ ลาด เย็นลาด นี่หอน โรงเรียนดูนี่ อันนี้หอนครับ น้ำเย็น เดี๋ยวเรดาร์ครับ ท่านครับ นี่ครับ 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 เรดาร์ ต้นพัด นี่ครับ ต้นพัด อังคาร เฮา ค่อยนั่งอยู่ อังคารแรกครับ อังคารแรก อังคารแรก ทางนั้น ผมนั่งเล่นที่นี่ครับ ครับ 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 อีกที โอ้ อีโอ อีโอ น่าคอยครับ ครับ ครับ โอ้ มันน่า ที่ มันน่าครับ อีโอครับ ครับ ครับ หน้าเรื่องไฟครับ ชิ่งครับ เห็นหาที่นอนครับ ครับ ครับ อานุน สงสัยนอนพุ้น นอนหัน โอ้โห ครับ หาอยู่โรงเรียนหลังครับ ซึ่งคุณตาครับ ครับ อา ก็ใน โห อันแองเชตครับ ครับ บรรยากาศ มันไหนทางเรียนคือมันไหนไหลครับ ทองโคยครับ ครับ ครับ ตอนไหนครับ ที่ทางน้ำโรงเรียนครับ ครับ ทางลงอะไรอย่างนี้ครับ ต้นอันผานะครับ ดูในโรงเรียนสองต้นครับ อยู่หน้าโรงเรียนครับ อยู่หน้าอาคารครับ ต้นอันชา ต้นในนะครับ ต้นหินร่วงครับ หมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้นครับ นี่ครับ ต้นครับ ยังงานครับ ที่ครับ ครับ งานของงานที่ นะครับ ที่ครับ ครับ ทางโรงเรียน หก ที่นี่เอ็นดูทางคอนกรีต นี่ครับ ตอนนี้คือพระ นี่ครับ นี่ครับ ยืนอยู่แดด โต๊ะที่นั่งนี่ครับ คนครับ ครับ บรรยากาศ เป็นนาด คน เป็นนาด ไลค์แชร์คนครับ ครับ ไลค์แชร์ครับทุกคนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ